สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูรถ Hyundai นะคะที่ 11 12 ตอนนี้ Hyundai เราเยอะกว่าโชว์รูมป้ายแดงของ Hyundai อีกนะคะ เริ่มต้นคันแรกเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น Hyundai นะคะ ปี 18 นะคะ ตัวนี้จะเป็นกระจังตั้งนะคะ หรือหน้าหวี ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวกล้อง 360 องศา ตัวรถสีดำเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ดูภายในกัน ประตูตัวนี้นะคะจะสไลด์ที่ติดมาจากศูนย์โดยตรงคือเป็นตัวแรกของ Hyundai นะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น Deluxe ตัวรถ 11 ที่นั่งนะคะ ตัวรถค่อนข้างจะสะอาดนะคะ ดูได้เลย แล้วก็มีจอกลางข้างหน้านะคะ คอนโซลหน้าของ Hyundai นะคะ จะมีฟังก์ชันตรงพวงมาลัยนะคะ สามารถรับโทรศัพท์ในรถได้บลูทูธได้ แล้วก็ตัวกล้องสามารถมุม 360 องศา มีเนวี่ได้นะคะ ตัวนี้แอร์แบ็กคู่นะคะ รายละเอียดตัวรถ ตัวเบาะหนังภายในสีครีม แล้วก็ตัวคอนโซลนะคะ ไม่มีช้ำเลย ตัวนี้ไมค์อยู่ที่ประมาณข้างล่างเลยนะคะ อันนี้ตัวแรกที่เราแนะนำตอนนี้ราคาจัดโปรโมชั่นนะคะลดไม่ถึง 900,000 นะคะ ตอนนี้ราคาเราเปิดไว้อยู่ที่ 898,000 เท่านั้นเอง ตัวรถจัดได้เยอะมากเลยนะคะ สนใจรายละเอียดข้างล่างได้เลยนะคะเดี๋ยวคันต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตัวนี้นะคะอีกคันที่2นะคะ จะเป็นรุ่น Hyundai นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Elite ตัวปี 18 นะคะ รายละเอียดเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ Elite ตัวนี้จะเป็นกระจังนอนแล้วนะคะ แต่หน้ายังไม่หยักนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวไฟ LED นะคะ LED แล้วก็ไฟตัดหมอกนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันตัวรถสีดำนะคะ ตัวประตูนะคะ ประตูตัวนี้ยังไม่ใช่ไฟฟ้านะคะ เป็นรุ่น Elite นะคะ จะเป็นแมนนวลตัวภายในจะเป็นสีเขาเรียกสีเบจก็ได้นะคะ สีเบจหรือสีน้ำตาลอ่อนๆก็ได้นะคะ ตัวภายในค่อนข้างจะสะอาดนะคะ ตัวรถลายไม้ก็มีติดมาจากศูนย์เลยนะคะ ตัวข้างหน้าคอนโซลนะคะ ตัวรถนะคะ ตัวกล้องและจอตัวนี้เขาติดมาเพิ่มเติมนะคะ เป็น Android ที่เพิ่มเติมมีกล้องหลังนะคะ กล้องหน้าเพิ่มเติมด้วยนะคะ ตัวนี้สามารถฟังเพลงดูหนังได้แล้วก็ USB ได้นะคะ ตัวเบาะเสริมตรงนี้ก็สามารถให้เด็กนั่งได้นะคะ เสริมอีกตัวหนึ่งได้นะคะ ตัวนี้ นะคะ หรือจะวางของ วางแก้วได้นะคะเลขไมล์ตามนี้เลยนะคะ ข้างล่างเลยนะไม่เยอะนะคะคันนี้ได้ไมล์น้อยไมล์ตรงศูนย์ตามระยะเลย อันนี้ราคานะคะจัดโปรราคาไม่ถึง1.2 ล้านนะคะตัวนี้ราคาจัดอยู่ที่ 1,198,000 นะคะรายละเอียดตัวรถจัดได้เยอะเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาดูคันต่อไปกัน คันนี้เป็นตัวที่3นะคะของ Hyundai รุ่น Deluxe นะคะตัวนี้จะเป็นกระจังหยักแล้วนะคะกระจังหยักก็คือหน้าเพชรนะคะตัวนี้จะเป็นปี 19 นะคะแล้วก็รายละเอียดตัวรถนะคะค่อนข้างจะเดิมทุกชิ้นเลยเหมือนกันไม่เยอะนะคะตัวรถนะคะเป็นกระจังหยักแล้วก็ไฟนะคะไฟ LED ส่องสว่างนะคะแล้วก็ไฟตัดหมอกตัวนี้กระจังหยักดีตรงที่ว่ามันจะมีรับประกันหลังการขายจากออกจากศูนย์นะคะ5 ปี 150,000 กิโลของศูนย์นะคะยังเหลืออยู่นะคะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกัน ตัวรถนะคะตัวนี้จะเป็นประตูไฟฟ้านะคะประตูไฟฟ้าที่ติดมาจากศูนย์ ประตูไฟฟ้าติดมาจากศูนย์นะคะ ประตูของ Hyundai ค่อนข้างจะช้าหน่อยนะคะไม่ได้เร็วเหมือนของโตโยต้านะคะแต่การประหยัดน้ำมันตัวนี้ 2.5 ประหยัดด้วยแรงม้าตัวใหม่แล้วนะคะตัวเบาะสามารถนั่งสบายแล้วตัวนี้จะสามารถชาร์จแบตในตัวรถได้นะคะแล้วก็ตัวกล้อง 360 องศานะคะตัว Hyundai ภายในไม่ต่างกันเยอะเนาะก็จะเป็นตัว 11 ที่นั่งแต่คือเพิ่มมาก็ตัวนี้จะเป็นเฉพาะหน้าเพชรเท่านั้นที่มีตัวชาร์จแบต ตัวเลขไมล์นะคะเลขไมล์ตัวนี้ก็ไม่เยอะนะคะตามข้างล่างได้เลยนะคะตัวเลขไมล์ นะคะประตูไฟฟ้าทั้งสองข้าง ตัวนี้ราคาเปิดไว้ 1,428,000 เท่านั้นนะคะราคาปรับลงมาค่อนข้างจะเยอะแล้วนะคะ ใครหารถ Hyundai ดีๆไว้ใช้สักคันก็คันนี้อีกคันหนึ่งได้เลยนะคะ แล้วก็มาดูอีกคันหนึ่งนะคะ Hyundai นะคะเป็นคันที่4นะคะคันที่4ตัวนี้จะเป็นปี 20 นะคะผลิต 20 นะคะจดทะเบียนปี 21 แต่ตัวหน้าเพชรเนี่ยหน้าหยักก็คือตัวเนี้ยวารันตีศูนย์เหมือนกัน5 ปี 150,000 กิโลนะคะแต่คันนี้เลขไมล์นั่นค่อนข้างจะขยับหน่อยนะคะแต่ไมล์ตรงศูนย์อยู่แล้วเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันตัวรถเหมือนเดิม Hyundai นี่ออปชั่นต่างกันไม่เยอะเท่าไหร่นะคะต่างแต่หน้านะคะเครื่องหรือแรงม้าอะไรก็ยังเหมือนเดิมนะคะก็คือไฟตัวนี้ก็คือไฟ LED ไฟตัดหมอกเหมือนเดิมและตัวรถนะคะตัวรถจะเป็นสีดำแต่ตัวนี้ต้องแจ้งก่อนไมล์ค่อนข้างจะนิดนึงสูงนิดนึงแต่ว่าไมล์ตรงศูนย์เข้าศูนย์ทุกอย่างเลยนะคะ Hyundai สามารถเปิดประตูนะคะเปิดประตูได้สองข้างนะคะสองข้างเหมือนกัน ต่างกันไม่เยอะนะคะก็คือสามารถชาร์จแบต นะคะตัวนี้ พวงมาลัยก็ค่อนข้างจะสะอาดเลยไม่ช้ำด้วย แล้วก็ตัวจอตัวอะไรก็เหมือนเดิมตัวนี้ได้กล้องหน้านะคะ เจ้าของเดิมเขาติดมาเพิ่มเติมนะคะ ตัวนี้ คะเลขไมล์คันนี้ตามข้างล่างเลยนะคะ ราคาคันนี้นะคะจะจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ 1,338,000 เท่านั้นเองนะคะ ไม่ถึงล้านไม่ถึงล้านสี่นะคะคันนี้จัดได้เยอะเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นคันอีกเพิ่มเติมอีกตอนนี้ Hyundai เราค่อนข้างจะเยอะเกือบ 20 กว่าคันเลยนะคะ ที่ไหนหารถไม่มีนะคะ มาที่เราได้ที่ 11 12 มีทุกรุ่นนะคะ รถตอนนี้มีมากกว่าโชว์รูมป้ายแดง Hyundai อีกสนใจทักมาได้เลยนะคะ เบอร์ข้างล่าง คันนี้นะคะ คันนี้ก็อีกคันหนึ่ง ปีนะคะ ปีผลิต 19 จดทะเบียนปี 20 นะคะ ตามสำเนาเลยเหมือนกัน หน้านี้เท่านั้นนะคะ ถึงรับประกัน 5 ปี150,000กิโลจากศูนย์นะคะ รายละเอียดนะคะ ก็เหมือนเดิมต่างกันไม่เยอะ ต่างกันที่ทะเบียนกับเลข นะคะ ตัวนี้นะคะ เรามาดูตัวนี้จะเป็นรุ่น Elite นะคะ Elite ที่ใช้ไม่ใช่ประตูไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน คันนี้จริงๆอ่ะเป็นรถที่น่าสนใจตรงที่ว่าไมล์ไม่ได้เยอะมาก เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันเนาะ เลขไมล์ค่อนข้างจะน้อย 50,000 กว่าโลแค่นั้นเองนะคะ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นรุ่นแนะนำอีกคันหนึ่งแต่เลขไมล์ไม่เยอะนะคะ ประตูนะคะ ตัวนี้จะเป็นประตู manual อยู่นะคะ เพราะเป็นรุ่น Elite นะคะ ก็ใส่มาตัวจอนะคะ จอกลางนี่ก็เป็นแต่งอุปกรณ์เพิ่มที่มันเด็กๆดูได้ใหญ่ขึ้นนะคะ แอร์ถึงทุกมุมนะคะ รถเดิมน็อตเดิมหมดเลยนะคะ ตะเข็บเดิมหมดเลย แต่จริงๆตัวนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นประตูไฟฟ้าก็ได้นะ เพราะว่าจริงๆรถที่เป็น Elite ที่ไม่ใช่ประตูติดมาจากศูนย์ก็น่าใช้ด้วยสภาพด้วยเลขไมล์ก็น้อยด้วยอะค่ะ ภายในของ Elite นี่ก็คือจะไม่มีที่ชาร์จแบตในตัวของตัวรถนะคะ แล้วก็จะเป็นเครื่องเสียงที่เขาติดตั้งมาเพิ่มนะ อันนี้ไม่ใช่เครื่องเสียงเดิมนะคะ อันนี้ติดตั้งเพิ่มแต่จะเป็น Android เหมือนกันนะคะแอร์ปรับซ้ายขวาได้แล้วก็สามารถเพิ่มเสียงเพิ่มบลูทูธอะไรในรถได้นะคะ ตัวนี้เลขไมล์ตัวนี้แนะนำเลยเลขไมล์น้อยน้อยจริงๆนะคะ ตัวนี้เราปรับอยู่ที่ 1,338,000 เท่านั้นเองเป็นรุ่น Elite ปี 19 จดทะเบียน 20 นะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะ 11 ที่นั่งนะคะคันต่อไปเลยนะคะ อีกคันหนึ่ง มีน้อยกว่านี้อีก น้อยกว่า 50,000 อีก น้อยลงไปอีกนะคะ หมื่นนิดเดียวหมื่นไม่เยอะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันโอ้ยคันนี้เพิ่งเข้ามาเลยเพิ่งมาจอดด้วย เดี๋ยวเรามาดูคันนี้อีกคันหนึ่งนี่นะคะจะเป็น Hyundai นะคะ Elite นะคะ แต่ไมล์นิดเดียวเองตัวนี้ อันนี้ก็แนะนำเหมือนกัน คือจะเป็นตัวนี้จะเป็นผลิตปี 20 แล้วก็จดทะเบียนปี 22 ทำไมรถถึงต้องลากจด จริงๆไม่ใช่รถลากจดนะคะ เพราะว่าตัว Hyundai เนี่ยเขานำเข้ามาจากเกาหลีกว่าเขาจะขายกว่าเขาจะอะไรอย่างเงี้ยกว่าจะจดทะเบียนก็ใช้เวลานิดนึงนะคะ ไม่ได้เรียกว่ารถลากจดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกัน ตัวนี้จะเป็น Elite ไฟ LED เหมือนกันตัดหมอกนะคะ ดอกยางเต็มๆเลยนะคะ ตัวรถนะคะ แต่ตัวเนี้ย ไม่ใช่ประตูไฟฟ้านะ ประตูก็จะเป็น manual manual แต่เป็น manual ทั้งสองข้าง นะอุ้ยตัวสติกเกอร์ก็ยังอยู่เลย ภายในค่อนข้างจะสะอาดเลย แต่ตัวนี้กลิ่นใหม่ยังอยู่นะ ตัวนี้กลิ่นใหม่ยังอยู่เลย แล้วก็ดูเลขไมล์นะคะ เลขไมล์อันเนี้ยน้อยกว่าคันเมื่อกี้อีก คันนี้นิดเดียวเองไมล์อยู่ที่ประมาณหมื่นต้นๆนะคะ ตัวนี้นะเลขไมล์ก็น้อยแล้วก็ราคาถูกด้วยนะคะ แต่จอกลางตัวเนี้ยจริงๆรุ่น Elite อ่ะจะไม่มีจอกลางมานะคะ จะเป็นตัวข้างหน้าแค่นั้นเอง ราคาตอนนี้นะคะเราจัดโปรโมชั่นนะคะอยู่ที่ 1,298,000 warranty ศูนย์ยังอยู่นะคะ 5 ปี 150,000 กิโลเพราะรถออกจากศูนย์ประมาณปี 21 นะคะ นับไปเลยสบายๆเลยเรื่องเลขไมล์คันต่อไปนะคะ อีกคันนะคะเป็นรุ่น Deluxe เหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นหน้าเพชรนะคะ ตัวนี้ผลิตนะคะผลิตจากศูนย์ก็คือ 19 จดทะเบียนปี 21 อันเนี้ยไมล์ค่อนข้างจะเยอะเราเลยจัดราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ร้าน 1,398,000 นะคะ แต่ตัวรถจัดได้ถึงประมาณ1.5 ล้าน 1.6 ล้านเลยนะคะ เดี๋ยวรายละเอียดตัวรถนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ภายในจะเป็นสีครีมแล้วก็ประตูก็เป็นประตูไฟฟ้านะคะ เพราะตัวนี้เป็นรุ่น Deluxe นะคะ ไมล์จะเยอะหน่อย แต่ไมล์เข้าศูนย์ตรงตามระยะเลย แต่รถทางเรานะคะ เช็คทุกคันไม่มีอุบัติเหตุนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำนะคะ เช็คประวัติจากศูนย์จากคู่มือ book service ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเพิ่มเติมรถเลยเยอะจริงๆ วันนี้จะจบไหมเนี่ย <laughs> ดูกันนะคะคุณใด เดี๋ยวเรามาดู Staria รถปีใหม่ๆอีกคันหนึ่ง อันนี้คือโฉมปัจจุบันนะคะโฉมปัจจุบันของป้ายแดงเลย จะเป็น Staria นะคะ ปีทะเบียน 21 ตรงรุ่นเลยนะคะ จะเป็นตัวรถสีดำจะเป็นรุ่นตัวนี้ Staria HEL นะคะ จะเป็นตัวรองท็อป แล้วก็ตัวนี้จะได้ชุดแต่งเยอะเหมือนกันนะคะ ของตัวรถ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะคะ ตัวรถนะคะ ค่อนข้างจะล้ำสุดล้ำเลยตอนนี้นะคะ จะเป็นตัวบันไดขึ้นลงนะคะ นี่เขาแต่งมาเพิ่มเติมนะคะ ตัวรถนะคะ ประตูก็จะเป็นประตูไฟฟ้าทั้งฝาท้ายแล้วก็ประตูข้างทั้งสองข้าง ที่เราพับเบาะให้คือเราจะให้ดูว่าตัวเบาะเนี่ยสามารถทั้งนั่งและก็นอนได้นะคะ ถ้าไปกันไม่เยอะไปทางครอบครัวเราเอาที่นอนมาปูได้เลยนะคะ ยาวๆ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูคอนโซลหน้ากันนะคะ คอนโซลหน้าของตัว Staria นะคะ ล้ำมากเลยทั้งเกียร์เป็นไฟฟ้านะคะ เกียร์ไฟฟ้า แล้วก็เบาะนะคะเบาะก็เป็นเบาะภายในสีครีม แล้วก็พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเหมือนกัน เล่นชิปมือเกียร์มือได้ด้วยนะคะ ตัวนี้กลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะ เพราะว่าตัวรถจริงๆ ตัวนี้โฉมณปัจจุบันและเลขไมล์ค่อนข้างจะน้อยสุดๆเลยตอนนี้นะคะ อยู่ที่ 20,000 ไม่เยอะนิดเดียวเองนะคะ ตัวนี้รถเดิมทุกชิ้นไม่ได้เก็บสีไม่ได้อะไรเลยนะคะ เจ้าของมาขายที่ร้านเองเลยนะคะ ส่วนฝาท้ายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูฝาท้ายกัน ฝาท้ายนะคะ เดี๋ยวเราฝาท้ายก็จะเป็นไฟฟ้าแล้วนะคะ สามารถใส่ของใส่อะไรได้เลยนะคะ สามารถสั่งการด้วยรีโมทหรือที่ตัวรถได้เลย ทะเบียนนะคะ ทะเบียนนี้เราให้เลยนะคะ ทะเบียน82ที่เราให้เลย เป็นทะเบียน เชิงพาณิชย์ภาษีจะถูกแค่1,000 กว่าบาทแค่นั้นเองนะคะ สามารถก็สั่งการทางตัวรถได้เลย หารถสภาพป้ายแดงนะคะ ดีๆ ไว้ใช้เลยนะคะหน้าโฉมปัจจุบันตัวนี้ก็น่าใช้อีกคันหนึ่งของตัวรถนะคะ ตอนนี้นะคะราคาของตัว Staria ราคาจัดโปรโมชั่นห่างจากป้ายแดงหลายแสนเลยนะคะ ตอนนี้เราเปิดราคาไว้อยู่ที่ 1,798,000 จากราคาที่เปิดไว้อยู่ที่ 2 ล้าน up ของป้ายแดงนะคะ ยังไม่รวมอุปกรณ์ตกแต่งตัวนี้ก็น่าใช้อีกคันหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกคันหนึ่งของ Hyundai อีกนะคะ อีกคันหนึ่งนะคะ ถึงรถจะเป็นหน้าเก่านะคะ แต่ตัวนี้ต้องแจ้งก่อนเป็นรถเครื่อง A1 นะคะ จะเป็นตัว VIP แต่งมาจากศูนย์นะคะ จะมีจอกลางข้างหลังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวรถกันก่อน ตัวรถตัวนี้ 2.5 เครื่อง A1 นะคะ ตัวแรกนะคะ แล้วก็ตัวรถสีขาว เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะ ภายในนะคะ ตัวรถยังไม่ใช่ไฟฟ้านะคะ จะเป็นรุ่น Grand Starlet VIP นะคะ ตัวจอกลางตัวนี้เขาติดมาจากศูนย์นะคะ เป็นลายไม้แล้วก็เบาะจะเป็นเบาะ คนนั่งนะคะ แถว 2 จะเป็นไฟฟ้าสามารถปรับได้นะคะ ตัวรถเป็นม่านมีม่านให้ด้วยนะคะ นั่งสบายเดินทางไกลสบายเลย ตอนนี้ราคายังไม่ถึง 700,000 เลยนะคะ ราคาหายไปเยอะเหมือนกัน เลขไมล์ก็ไม่ถือว่าเยอะมากนะคะ ตัวนี้เลขไมล์อยู่ที่แสนกลางๆ เท่านั้นเอง ราคาตัวนี้เราเปิดอยู่ที่ 698,000 นะคะ เป็นรถแต่ง VIP นะคะ นั่งสบายเดินทางไกลสบายด้วยนะคะ เจ้าของซื้อป้ายแดงมาเหมือนกันนะคะ อีกคันหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมอีกคันหนึ่งนะคะ เบื่อสีดำแล้วเรามาดูสีบรอนซ์กันนะคะ สีบรอนซ์นะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นนะคะ Deluxe เหมือนกันนะคะ จะเป็นรถปีผลิต 19 นะคะ จดทะเบียนปี 20 ตัวเลขไมล์ตัวนี้ไม่ถึงแสนนะคะ เข้าศูนย์ตรงตามระยะ ตัวนี้จะได้สีบรอนซ์นะคะ เป็นหน้าเพชรแล้วนะคะ รายละเอียด Hyundai ไม่ต่างกันเยอะ ต่าง 1 เลขไมล์เหมือนเดิม 2 ปี 2 ที่ราคาแล้วก็สภาพนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันภายในนะคะ ตัวนี้วงเล็บก่อนนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,458,000 เท่านั้นเองนะคะ เรามาดูกันก่อนนะคะ ประตูนะคะประตูไฟฟ้า แล้วตัวนี้เป็นตัวแต่งมาเพิ่มนะคะ จากเจ้าของเดิมจะเป็นบันไดสไลด์ขึ้นนะคะ คนสูงอายุนะคะ สามารถเหยียบตรงนี้ได้เลยเนี่ยค่อนข้างจะแข็งแรงเลยนะคะ หนักหนักหนักเกือบน่าจะ60 กว่า น่าจะไหวอยู่ <laughs> นะคะ แล้วก็เลขไมล์นะคะ เลขไมล์เข้าศูนย์ตรง เข้าศูนย์ตรงตามระยะ book service มีนะคะ ตามนี้เลย ตัวกล้อง 360 องศา ออปชั่น Hyundai ไม่ต่างกันเยอะจริงๆนะคะ ต่างที่สีเลขไมล์แล้วก็รายละเอียดนะคะโอ้ยตัวนี้ได้ยางปีใหม่ด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูปียางกันค่ะไม่ต้องไปเปลี่ยนเลยนะคะ ตัวดอกยางนะคะ ดอกยางตัวนี้จะเป็นปี 22 เลยนะคะ เราดูยางก่อน ขอบนะคะ ตัวนี้จะเป็นขอบ 2 ขอบ 16 นะคะแต่ดูดอกยางดอกยางดอกยางอะนะคะ สัปดาห์ที่ 19 นะคะ ดอกยาง 22 เป็นของกู๊ดเยียร์ทั้งหมด 4 เส้นเลยนะคะ แม็กเดิมเลย แม็กเดิมจากศูนย์เลย อันนี้เป็นคันที่แนะนำเพิ่มเติมนะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น Deluxe เหมือนกัน แต่อันนี้วงเล็บก่อนแต่ง VIP นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่งสวยขนาดไหนแล้วไมล์ด้วยไมล์ก็ไม่ได้เยอะด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวนี้นะคะ ปีรถนะคะ ปีรถผลิตนะคะ สีดำนะคะ 19 นะคะจดปีรถ 19 จดทะเบียนปี 20 ได้ VIP VIP ทำอย่างเดียวก็ 7-8 หมื่นแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า VIP สวยขนาดไหน ตัวนี้ได้แต่ง VIP นะคะ จะเป็นเบาะนะคะ ไฟฟ้าแล้วก็เป็นมิกกี้เมาส์ด้วย เฉพาะเบาะนี่ก็ 7-8 หมื่นบาทแล้วนะคะ ถ้าหนังดีๆ อย่างเนี้ยเจ้าของเขาก็แต่งมาเพิ่ม พรมกระดุมก็เกือบเกือบ 7-8 พันแล้วเหมือนกันนะคะ จอนะคะ จอตัวนี้ก็ติดมาจากศูนย์ แล้วก็ม่านนะคะ ม่านหน้าตัวนี้ก็ติดตั้งมาเพิ่มนะคะ ภายในก็จะเป็นสีครีมค่อนข้างจะสะอาดเลย แล้วไมล์ต้องแจ้งก่อนคันนี้ไม่เยอะนะ แค่ 40,000 กว่าโลแค่นั้นเองนะคะ ตัวไมล์น้อยน้อยมากเลย ส่วนใหญ่ลูกค้าตอนนี้ค่ะ หารถตัว Deluxe แต่ง V กันเยอะ เพราะว่าเฉพาะ V อย่างเดียวเนี่ยแต่งข้างนอกก็หลายหลายหมื่นแล้วเหมือนกัน 7-8 หมื่นบาทนะคะ ตอนนี้ราคาเราเปิดไว้คันนี้อยู่ที่ 1,458,000 นะคะ ไฟแนนซ์ตัวนี้ค่ะ เวลาจัดไฟแนนซ์เราก็จะได้ประมาณปี 20 นะคะ ตัวรถนะคะ warranty ศูนย์ยังอยู่นะคะ อีกคันหนึ่งที่แนะนำนะคะ คันนี้ก็คือรถที่น่าสนใจอีกคันหนึ่งมีน้อยด้วยราคาก็สูงจากป้ายแดงด้วยนะคะ ตัวนี้ป้ายแดงราคา 2 ล้าน up up เลย ตอนนี้ราคาเราจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ 1,888,000 ตัวนี้จะผลิต 19 จดทะเบียนปี 20 นะคะ เป็นรุ่นแกน VIP นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันนะคะ ตัวรถตัวแกนเนี่ยค่อนข้างจะหาน้อยด้วยตัวรถอยู่แล้วนะคะ เป็นรถที่จ่อคิวคอยจากป้ายแดงเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่างกันยังไง ตัวนี้ประตูนะคะจะเป็นประตูไฟฟ้าที่ติดมาจากศูนย์เลย จอกลางตัวนี้นะคะ สามารถดูหนังฟังเพลงได้นะคะ สไลด์พับเก็บได้ จออยู่ที่ 22 นิ้วนะคะ ตัวเบาะเป็น VIP นะคะ ตัวนี้ประตูไฟฟ้าทั้งสองข้าง แล้วก็ตัวเลขไมล์ตัวนี้ไม่ถึง 20,000 กิโลนะคะ เจ้าของซื้อป้ายแดงมาเหมือนกัน ภายในนะคะ ค่อนข้างจะสะอาดสภาพกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะคะพลาสติกอะไรหลาย ๆ อย่างก็ยังไม่ได้แกะเลยนะคะ ตัวนี้เป็นเบาะ VIP เป็นมิกกี้เมาส์ด้วย แล้วก็ค่อนข้างจะนั่งสบายเลย เบาะไฟฟ้าตรงกลางเลยนะคะ ตัวรถสีขาว โดยตัวรถสีขาวค่อนข้างจะหายากอยู่แล้วด้วยนะคะล้อแม็กทุกอย่างติดมาจากศูนย์นะคะ ตัวนี้จะเป็นกระจังเพชรนะคะ กระจังหน้าเพชร แล้วก็ที่เราแจ้งคือกระจังหน้าเพชรที่เขารับประกัน 5 ปี 150,000 กิโลนะคะ ตัวนี้warranty ก็ยังเหลืออยู่ คันต่อไปตัวนี้ก็น่าสนใจอีกคันหนึ่งตัวนี้จะเป็น VIP ไม่ใช่ VIP นะคะ ตัวนี้จะเป็น 11 ที่นั่ง เป็นตัว Impressive นะคะ สีขาวตัวนี้จะเป็นตัวรถปี 21 แท้นะคะ ตามนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกัน ต่างกันตรงไหน Impressive ตัวรถมีแค่ 200 คันเท่านั้นที่ผลิตจากป้ายแดงนะคะ ตัวรถสีขาว เดี๋ยวเรามาดูกันนะ Impressive จะได้ชุดแต่งของเขาเลยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ตัวรถนะคะ ตัวรถของ Impressive ตัวนี้จะไม่ใช่ประตูไฟฟ้านะคะ จะไม่ใช่ประตูไฟฟ้า แต่มันต่างกันตรงไหน เรามาดูกัน Impressive จะเป็นรถ 11 ที่นั่งนะคะ เบาะเขาก็ติดมาจากศูนย์ตามนี้เลย แล้วก็ตัวรายละเอียดจะเป็นหลังคาสลูปนะคะ หลังคาสลูปสามารถเปิดปิดได้นะคะ อันนี้เปิดได้ตัวรถนะคะ เลขไมล์ก็ไม่ได้ถือว่าเยอะมาก ตัวจอนะคะ จอสามารถดูหนังตรงหลังเบาะได้ แต่ไม่ใช่มีจอกลาง เพราะว่าติดตรงที่เป็นหลังคาสลูปนะคะ แล้วก็ตัวภายในหลังคาสะอาดนะคะ แล้วก็สลูปทั้งข้างหน้าข้างหลังเลย ดูดาวได้เลยนะคะ ดูดาวได้เลย อยากไปชมดาวก็เปิดกระจกข้างบนได้เลยทั้งสองข้างทั้งข้างหน้าและข้างหลังนะคะ แล้วก็เปิดปิดได้นะคะ แอร์ถึงทุกมุมนะคะ Impressive จะเป็นรถค่อนข้างจะมีจำนวนน้อย ตอนนี้ราคาเราเปิดไว้อยู่ที่ 1,528,000 บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้เป็นรถที่หาค่อนข้างจะน้อยด้วยเหมือนกัน แต่ประตูยังไม่ได้ไฟฟ้าเป็นเมนนวลทั้งคู่นะคะ แล้วก็เพิ่มเติมอีกวันนี้เราจะจบไหมรถเยอะจริงๆ เรามาดูอีกคันหนึ่งนะเพิ่มเติมคันนี้นะคะจะเป็นรุ่น Deluxe นะคะ ตัวนี้จะเป็นรถ Deluxe B19 นะคะ แท้ตรงรุ่นเลย Deluxe ก็คือเป็นตัวกระจังนอน แต่ยังไม่ได้หน้าเพชรนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นประตูนะคะ ไฟฟ้าทั้งสองข้าง เดี๋ยวเรามารีวิวรายละเอียดกัน ตัวรถนะคะ ตัวรถจะเป็นสีบอลนะคะ สีบอล ตัวกล้อง 360 องศา ประตูเป็นไฟฟ้าทั้งสองข้างนะคะ ภายในก็จะเป็นสีเขาเรียกสีเบจก็ได้ หรือสีน้ำตาลอ่อนๆก็ได้นะคะ แล้วแต่ แล้วก็จอ แล้วก็เครื่องเสียงตัวนี้ก็ติดมาจากศูนย์ จริงๆ Hyundai ตอนนี้เป็นรถที่นิยมค่อนข้างจะไปเดินทางไกลค่อนข้างจะสบายได้ 11 ที่นั่งเลย แล้วก็การนั่งหรือการบรรทุกคนหรือหลาย ๆ อย่างช่วงลงช่วงล่างจะไม่ค่อยโค้งเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เป็นตัวที่ประหยัดน้ำมันนะคะ ราคานะคะเดี๋ยวราคาตัวนี้จัดโปรโมชั่นอยู่ที่ 1,258,000 นะคะ ราคาจัดโปรปรับลงมาแล้วนะคะคันนี้เป็นรถที่หายากด้วย แล้วก็เป็นสีบอลด้วยนะคะ อันนี้จะมาอีกคันหนึ่งนะคะ คันนี้จะเป็น Hyundai นะคะ รุ่นพรีเมียมนะคะ Hyundai พรีเมียมก็คือจะเป็นตัวแต่ง VIP ของตัว Hyundai เลย ตัวนี้จะเป็นผลิตนะคะ ผลิต 13 จดทะเบียน 15 จะเป็นกระจังนอนแล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่อง A2 ตัวรถสีขาวนะคะ VIP ตัวนี้จะแต่งมาจากศูนย์เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะคะ ตัวพรีเมียมนะคะ ตัวนี้จะไม่มีเบาะจอกลางสไลด์นะคะ แต่จะเป็น VIP 7 ที่นั่งนะคะ มีจอกลางบนหลังคาเท่านั้นเอง อันนี้ติดมาจากศูนย์ ตัวรถสีขาวภายในสีครีม หรืออีกอย่างหนึ่งเขาก็จะเรียกเป็นสีเบจนะคะ เบาะนะคะ เบาะตามนี้แล้วก็ตัวพรมนะคะ พรมเจ้าของเขาก็ใส่มานะคะ ตัวนี้ราคาจัดโปรโมชั่นไม่ถึงนะคะ 850,000 ตัวนี้ราคาเราเปิดไว้อยู่ที่ 818,000 นะคะ ตัวนี้จะเป็นเสียภาษีก็คือจะเป็นเสียภาษีเป็นป้ายดำนะคะ ตามนี้เลยจ้ะแล้วก็เดี๋ยวมีอีกรถเข้ามาค่อนข้างจะเยอะ วันนี้จะจบไหม เดี๋ยวเรามาดูอีกนะคะ ก็จะเป็นรถเข้าใหม่อีกคันคอยล้างนะคะ คันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูคันนี้กัน คันนี้จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ Hyundai นะคะ รุ่น Deluxe สีน้ำตาลไม่ค่อยมีสินค้ามีน้อยเหมือนกันสีน้ำตาลทำไมเป็นสีน้ำตาล เพราะว่ารถมีจำนวนน้อย แต่ว่าเห็นอย่างนี้เหมือนสีดำนะคะ เวลากลางคืนมันจะสว่างเลื่อมๆมากกว่าสีดำนะคะ ตัวนี้ทะเบียนไม่ได้ให้นะคะแต่เป็นตัวรถผลิต 18 จดทะเบียน 20 ราคาตัวนี้เปิดไว้ 1298 นะคะ ตัวเลขไมล์ไม่เยอะนะคะ ตัวนี้ไมล์น้อยมากเลยอยู่ที่ 74,000 เท่านั้นเอง รถเจ้าของคนเดียวเหมือนกันนะคะ คอยล้างเนี่ย คอยเตรียมล้างเลยนะคะ แล้วก็อีกคันหนึ่งนะคะ จะเป็นคันนี้เหมือนกัน เตรียมล้างเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นรุ่น Elite ปี 18 นะคะ ผลิต 18 นะคะ จดทะเบียนปี 23 23 ตรงที่ว่าคอยรับจากศูนย์ Hyundai ไมล์ไม่เยอะนะคะ ไมล์อยู่ที่ 30,000 กว่าโลแค่นั้นเอง คันนี้จะเป็นสีดำคอยเตรียมล้างนะคะ Elite ก็คือไม่ใช่ประตูไฟฟ้านะคะคันนี้ราคานะคะ ราคาตัว Elite ตัวนี้ประมาณ 1,198,000 เท่านั้นเองนะคะ ราคาไม่ถึง1.2 ล้านมีอีกนะคะ ข้างหลังก็ใช่ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวปี 18 นะคะ รุ่น Elite เหมือนกันนะคะ 18 ตรงรุ่นเลย ตัวนี้ก็คือจะเป็นสีดำนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,198,000 เท่านั้นเอง อันนี้เจ้าของเขาก็ใส่มานะคะ สว่างเหมือนกัน ไม่ชอบก็แกะออกนะคะ แล้วก็มีอีก มีอีก มีเยอะเลย ข้างหลังก็ใช่นะคะ Hyundai เกือบจะจบแล้วแต่ยังไม่จบนะคะ มีอีก อันนี้จะเป็น Hyundai นะคะ อันนี้รับจากลูกค้าโดยตรงเลย คันนี้จะเป็นผลิต 13 นะคะ เป็นกระจังนอน ตัวนี้จะเป็นรุ่น Deluxe ประตูนะคะ ประตูยังไม่ใช่ไฟฟ้า เครื่อง 2.5 เครื่อง A2 ตัวนี้ราคาเราเปิดไว้อยู่ที่ 758,000 นะคะ ตัวนี้เลขไมล์จะขยับหน่อย เพราะว่าเจ้าของค่อนข้างจะเดินทางไกลเยอะนิดนึงนะคะ แต่ไมล์ตรงศูนย์ ตามนี้เลยนะคะ เลขไมล์ แล้วก็รายละเอียดเรื่อง Hyundai นะคะ ในการจัดไฟแนนซ์ตอนนี้ไม่ยุ่งยากนะคะ มีแบงค์รองรับหลายแบงค์ แล้วดอกเบี้ยตอนนี้ไม่ถึง 3 บาทนะคะ เงื่อนไขทุกที่ขึ้นอยู่ที่เครดิตลูกค้า แล้วก็ตัวยอดสามารถขยับได้เกินนะคะ ถ้าสนใจมาที่ 11 12 นะคะ รถตอนนี้มีมากกว่าโชว์รูมป้ายแดง Hyundai อีก สนใจทักมาได้เลยนะคะ เบอร์ข้างล่าง แล้วก็การจัดไฟแนนซ์ต่างจังหวัดลูกค้าไม่สะดวกมาของเรามีบริการจัดไฟแนนซ์พร้อมส่งมอบนะคะ ติดต่อเบอร์ข้างล่างได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ